รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลพะเยา แนวคิดเทคโนโลยีคือสะพานแห่งการเรียนรู้สู่โลกอนาคต ผสมผสานทฤษฎีการเรียนรู้แบบกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้น เพื่อพัฒนานักเรียนให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนรู้ เกิดผลสัมฤทธิ์ระดับสูงเป็นกระบวนการ Active Learning เรียนดีมีความสุข ผู้ปกครองให้ความร่วมมือครูเตรียมพร้อมจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย มีสถานที่เครื่องมือสื่อเทคโนโลยีพร้อมนักเรียนได้เรียนรู้จนเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกสนานได้ลงมือปฏิบัติจนนำไปสู่เรียนดีมีความสุขด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลก้าวสู่โลกอนาคตอย่างปลอดภัย ครูผู้สอนเกิดนวัตกรรมและผลงานที่ภาคภูมิใจ การดำเนินการศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลพะเยาเป็นดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหา สอง ศึกษาทฤษฎี สาม ออกแบบการจัดการการเรียนรู้ สี่ เขียนรายงานผล ห้า เผยแพร่ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละขั้น จะมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทุกขั้น อี หนึ่ง Engagement กระตุ้นความสนใจ
ไหนจ๊ะ ฮะ เออรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองหรือไม่ อ่า ง่ายหรือยาก อ่า ถ้ามันง่ายก็จะมีตัวเวลาเป็นตัวตัดสินใช่ไหม นะครับ พร้อมข้อต่อไปยัง มาข้อที่สอง ถูกหมดแต่เวลาล่ะ
อี สอง Exploration สำรวจและค้นหา
นะคะ
อีสาม Explanation อธิบายความรู้
ลบด้วย ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสามค่ะ เรามาเริ่มลบกันเลยนะคะ ในหลักหน่วยมีอยู่ศูนย์หน่วยจะลบด้วยสามหน่วยลบไม่ได้นะคะ ไม่พอจะต้องค่ะ สิบสี่สิบลบกับแปดสิบจึงเหลือหกสิบนะคะ ในหลักร้อยมีอยู่ห้าร้อยจะลบด้วยเจ็ดร้อยก็ไม่พอนะคะ จึงต้องกระจายค่าจากหลัก
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามล้านสองแสนสองพันแปดร้อยลบห้าสิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสี่
อี สี่ Elaboration ขยายความเข้าใจ
แสนสี่หมื่นเจ็ดสิบเอ็ด
ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป เท่าไหร่ อ่านว่าอะไร
ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีพอสำหรับการตั้งชื่อ
สวัสดีครับ เด็กๆชั้นป สี่ ที่น่ารักวันนี้ครูหนึ่งมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะอยากฟังไหม เย่เย่พร้อมแล้วครับเรื่องอะไร เรื่องมีอยู่ว่า อี ห้า Evaluation ตรวจสอบผล
สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มสี่จะมานำเสนอการลบข้อที่ห้า โจทย์คือ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด
ดูความเร็วกันหน่อย ป้าสมศรี เออ เออกลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว ทีม No Idea เนี่ย เกมขาหมูชื่อขาหมู